โอ้โห ช้าป่าช้าป่าหลุยส์วิกตองนะคะ เลิศมาก
Prego prego cara ของขวัญก็คือลุยวิกตองนะคะผ้าพันคอ
สวัสดีค่ะ อยากรู้อยากเห็นอิตาลีอีกแล้วนะคะ วันนี้โชคดีจังเลย นกได้รับเชิญจากเพื่อนชาวเวียดนามนะคะ ที่ก็ชื่อนานะคะ มากินอาหารเลี้ยง ฉลองวันคล้ายวันเกิดของเขาที่ร้านอาหารญี่ปุ่นชื่อนามิสาวนะคะ และก็ร้านนี้เป็นร้านแรกในเมืองเมสเต้เวเนเซียนะคะ เจ้าของร้านเป็นคนญี่ปุ่นค่ะ ตามนกเข้าไปข้างในเลยนะคะ Buongiorno, ciao ragazzi, Promesso fare video va bene. เห็นไหมคะนี่ก็เป็นอาหารที่ร้านเขานะคะ โชว์ให้เห็นจะๆเลยค่ะ เราจะได้เข้าไปทานข้างในงานนะคะ ที่นี่จะเน้นของสดสะอาดแล้วก็อร่อยมากค่ะ เขาจะคำนึงชื่อเสียงมากนะคะ เพราะฉะนั้นจะของสด คือทานแล้วจะต้องไม่ปวดท้องแล้วทางร้านจะเสียชื่อเสียงมากนะคะ ถ้าเป็นอย่างนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องใหม่สดค่ะ วันนี้มากินเลี้ยงนะคะ มากินเลี้ยงสาวเวียดนาม เวียดนามไทยแลนด์มันก็ amicizia เป็นเพื่อนกันนะคะ นี่ค่ะ นี่ นี่ Buon compleanno นะคะนะ Tanti auguri cara. Ecco สาวคนนี้นี่แหละ ที่ทำให้เราได้นั่งเรือยอชต์ทั่วเวนิสเลยนะคะ อันนี้สาวอิตาเลียนาก็มาร่วมงานด้วยนะคะ เนี่ยสาวเวียดนามเขาก็มีสาวอิตาเลียนามาด้วย วันนี้วันเกิดสาวเวียดนามนะคะ เพื่อนๆก็เลยให้ของขวัญว้ายหลุยส์วิกตองจ้า นี่ Tanti auguri นะ Ecco ว้าว เอาเปิดดูซิ เปิดดูซิ Bella che sorpresa.
ก็สมกับเป็นมาดามเมืองเวนิสอะนะพูดถึงเนาะ วันนี้วันเกิดสาวเวียดนามนะคะ อยากรู้อยากเห็นอิตาลีก็เนี่ยก็มาจัดให้นะคะ Apri na, tanti auguri. โอ้ชาป่าชาป่าหลุยส์วิกตองนะคะ เลิศมาก Prego prego cara ของขวัญก็คือหลุยส์วิกตองนะคะผ้าพันคอ เนี่ย เลิศ Prego prego นะ Bacioni tanti auguri per te สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะ นี่สังสรรค์วันเกิดสาวเวียดนามนะคะ
ผมโอ้ยผมสีทอง
เนี่ยสนุกสนานสาวไทยก็ได้โอกาสมาสนุกสนานค่ะ กินซาซิมิปลาดิบทูน่าดิบอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะเริ่มสนุกสนานกันแล้วนะคะ พอดื่มจากร้านซูชินะคะ ก็มาต่อที่บ้านค่ะแล้วเนี่ยค่ะ เนี่ยแล้วก็มาเป่าเค้กแล้วก็ดื่มแชมเปญเห็นไหมคะแชมเปญของฝรั่งเศสเนาะ Moët Chandon นะคะ Auguri แล้วนะเห็นไหมคะนี่เป็นภาษาเวียดนามนะคะเนี่ย Auguri ก็คือสุขสันต์วันเกิดจากภาษาอิตาลีนะคะ Ancora per lei, tanti auguri, va bene, vale. Se sempre fortuna, sempre bella, importante, sempre salute, va bene. สิ่งประเสริฐให้หวังตั้งใจ ให้โชคดี ดังใจ แจ่มใสทุกวันทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์เพื่อนที่รักมากมีดาวคือ อายุยืนตลอดโลกปลอดภัย Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you. มาแอปชังดองนะคะ มาแอปชังดองค่ะ เรามาดื่มแชมเปญกันนะคะ มาเตียงคุยนะ Tanti auguri cara สุขสันต์วันเกิดนะ ท่านคะสำหรับคลิปงานเลี้ยงฉลองวันเกิดสาวนาสาวชาวเวียดนามนะคะ นกก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะคะ มาติดตามกันตอนต่อไปว่านกจะมาเสนอคลิปอะไรสนุกๆเกี่ยวกับเมืองเวนิสให้ดูอีกนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นกด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ